ทำถ่ายโอนอะไรต่างๆเข้าไป แต่ว่าการจัดการในลุ่มน้ำชีเนี่ยมันอาศัยเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนพี่เขื่อนน้องช่วยกัน แต่เขามีเยอะก็ช่วยกัน สำนักเขาก็คอย balance น้ำสองเขื่อนเนี่ย
พี่เสื้อสีฟ้าต่อ เชิญรับทานอาหารว่างแล้วก็เอกสารวางอยู่ในห้องนะ
วิธีก็แย่แล้ว
แย่แล้ว
เพราะฉะนั้นการ control น้ำ มันต้องค่อยๆ
การบริหารจัดการพัฒนาองค์กรและกลุ่มผู้ใช้น้ำนะคะรวมทั้งจัดทำเป็นคู่มือการบริหารจัดการน้ำดูบริหารจัดการโครงการเพื่อรองรับน้ำต้นทุนเพิ่มนะคะและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช 2500และทั้งหมดก็คือวัตถุประสงค์ของการศึกษาของอยู่ในหมวดของการรักษามาตรการป้องกันร่วมกันได้นะคะแล้วก็มีอาหารกล่องให้ทุกท่านได้นำกลับไปรับประทาน
การ เรียนท่านรองอธิบดีฝ่ายในพิธีเปิดการประชุม ปฐมนิเทศโครงการ ส่งน้ำและบำรุงรักษา จังหวัดกาฬสินธุ์วัตถุประสงค์การศึกษา ขอบเขตพื้นที่ศึกษาประโยชน์ที่คาดได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่าน ประชุมปฐมนิเทศโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา
ผู้นำชุมชน หมู่บ้าน และผู้มีเกียรติตนนะครับยินดีต้อนรับ นะครับ ทางคณะท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน และบริษัทที่ปรึกษารวมทั้งผู้เข้ารับการประชุมปฐมนิเทศ นะครับทุกท่านจังหวัดกาฬสินธุ์ถือว่าเป็นโครงการ ที่ตอบสนอง ในเรื่องการเกษตรตลอดมา ในการศึกษาความเหมาะสมและปรับปรุงโครงการของตน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมจำได้ว่าเมื่อปี 2557 ที่ท่านนายกรัฐมนตรีกับคณะ นะครับอย่างวันนี้ผมได้มีโอกาสรับทางประธานมูลนิธิ เป็นของเกษตรกรนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นมันคือแหล่งน้ำโดยเฉพาะ การปรับปรุงการพัฒนามันจะได้ประโยชน์จริงไหมผมไปอยู่อุบลปีแรกๆนะครับมีคนเข้าร่วมโครงการไม่ถึงหมื่นคน ถ้าไม่อยู่ในเขตชลประทานก็ต้องมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ที่จะรองรับให้พี่น้องทำการเกษตรได้ตัดใหม่นะครับตัดเข้ามาขายเลยไม่ได้ตัด ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดี นะครับที่พี่น้องประชาชนอยู่ได้เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผลทางการเกษตรยังไม่พอเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเชื่อมโยง บ้านผมก็อยู่นั่นผมไม่รู้ว่าเขามีสวนอินทผลัม พอไปดูเมื่อวานสุดยอดเลยครับ แล้วทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในสวนเขาสามการ บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสม การปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับทุกท่านณบัดนี้ครับ
วิชาการกรมชลประทานนะคะท่านได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณที่ท่านกรุณาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ จะใช้ ตรงนี้2ช็อตด้วยกันนะคะ เลยนะคะมีสื่อหลายๆสื่อนะคะมาร่วมทำข่าวนะคะเราก็จะใช้เวลาบันทึกภาพนานกันสักนิดนึงนะคะ นะคะท่านทราบว่า
พระคุณเจ้านะครับ ท่าน ผู้นำ พี่น้องวันนี้นะครับ ก็คือเรา ตั้งใจที่จะมา พัฒนาให้ต่อเนื่องนะครับเขื่อนลำปาวเมื่อน้ำนะครับ ให้ได้เป็น 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตรนี้นะครับ ก็ วันนี้เนี่ย สิ่งที่จะมาทำต่อเนื่องก็ เรามาเรื่องของการจะปรับปรุงยกระดับ ของการใช้น้ำนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับอาจจะเก็บน้ำได้ประมาณปี 2010 2011 เนี่ย แต่ว่าถือว่าสร้างในเชิง ที่เป็นทางการหน่อยเรียกว่าปฐมนิเทศนะครับก็ ท่านรองผู้การจังหวัดก็ได้ พูดถึงรายละเอียดไปบางส่วนประปาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็จะต้องมองใหม่ คลองเดิมที่ชำรุด นะครับ เราใช้งานมานาน